Hello students, welcome to Science class for grade eight with me Spchanun Sikaew สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้เรามาพบกันนะคะ กับในช่วงสถานการณ์แบบนี้เรามาเรียนวิชา Science กันดีกว่าค่ะ Are you ready? If you're ready, let's learn. ค่ะสำหรับวันนี้นะคะ เราจะมาเรียนรู้เกี่ยวกับ our solar system ก็คือระบบสุริยะของเรานั่นเอง uh, when we talk about the solar system นะคะ we talk about the sun and the eight planets นะคะเราก็จะพูดถึงดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ทั้ง แปด ดวงนั่นเองนะคะ The sun is the center of our solar system ก็คือดวงอาทิตย์เนี่ยเป็นศูนย์กลางของระบบสุริยะของเรานั่นเองนะคะ There are eight planets that move around the sun ซึ่งมีดาวเคราะห์ แปด ดวงนะคะ โคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์นะคะ The orbits around the sun are caused by the sun's gravity นะคะ ซึ่งการโคจรของดาวเคราะห์ทั้ง แปด เนี่ยมีสาเหตุมาจากแรงดึงดูดของดวงอาทิตย์ก็คือคำว่า the sun's gravity นั่นเองนะคะ The names of the eight planets starting from the ones closest to the sun นะคะ ต่อไปเรามาเรียนรู้แล้วก็มาทบทวนกันนะคะว่าชื่อของดาวเคราะห์ที่เริ่มต้นจากดาวที่อยู่ใกล้ดวงอาทิตย์มากที่สุด ไปยังดวงไปยังดาวเคราะห์ที่อยู่ไกลดวงอาทิตย์มากที่สุดนะคะ เริ่มต้นจาก Mercury ก็คือดาวพุธนะคะ Venus ก็คือดาวศุกร์ Earth ก็คือโลกของเรานั่นเอง Mars ดาวอังคาร Jupiter ดาวพฤหัส Saturn ดาวศุกร์ Uranus ดาวยูเรนัสนะคะ and Neptune และ Neptune นั่นเองค่ะ ทบทวนอีกรอบหนึ่งนะคะ Mercury Venus Earth Mars Jupiter Saturn Uranus Neptune ค่ะ ซึ่งลักษณะของดวงอาทิตย์และดาวเคราะห์ทั้ง แปด ดวงเนี่ย เราได้ทำการศึกษาเรียบร้อยแล้วอยู่ในหน้า สี่สิบเอ็ด จนกระทั่งถึงหน้า สี่สิบสี่ นะคะ หวังว่านักเรียนจะกลับไปอ่านทบทวนแล้วก็จำได้เนาะ ต่อไปจะเป็นการทำแบบฝึกหัด ซึ่งทำเพื่อให้นักเรียนได้ review the lesson นะคะ ได้ทบทวนความรู้ก่อนที่นักเรียนจะสอบนั่นเองค่ะ Exercise answer the questions แบบฝึกหัดตอบคำถามต่อไปนี้นะคะ โดยจะมีภาพดาวเคราะห์ทั้งหมด แปด ดวงนะคะ แล้วก็แต่ละดวงเนี่ยจะมีตัวอักษรกำกับว่าตัวอักษรตัวนี้คือดาวดวงใดนะคะ ให้ข้อข้อหนึ่งเนี่ยให้นักเรียนนะคะ เขียนมาว่า A คือดาวเคราะห์ดวงใดนะคะ เขียนชื่อมาเลย โอเคไหมคะ in English โอเค ส่วนข้อ สอง ถึงข้อ สิบ เนี่ย ให้เรียนตอบมาค่ะว่ามันเป็นลักษณะเด่น หรือว่าคำตอบเนี่ย คือดาวดวงใดนะคะ โดยนักเรียนสามารถค้นหาได้ในหนังสือนะคะ ตั้งแต่หน้า สี่สิบเอ็ด จนกระทั่งถึงหน้า สี่สิบห้า เลย โดยเฉพาะใน Tables of Eight Planets Profiles นะคะ โดยเฉพาะในตารางหน้า สี่สิบห้า เนี่ย นักเรียนต้องศึกษาให้ดี เพราะว่าข้อสอบจะอยู่ในหน้านี้เยอะมากนะคะ โอเค หวังว่านักเรียนทุกคนจะสามารถทำงานของครูได้ถูกต้องทุกข้อนะคะ เดี๋ยวคุณครูจะรอตรวจนะคะ เอาไว้เจอกันครั้งหน้านะคะ See you next time. Bye bye.